นี่เปากินข้าวกับข้าวต้มมีไข่ด้วยไว้นี่ไข่แดงๆ เมื่อเช้าเมื่อเที่ยง เมื่อตอนเที่ยงไม่อัดคลิปเปากินไอ อะไรวะลืมไอ
กิน
เกี๊ยว เห็น บอกว่าให้ซื้อเกี๊ยวก็กิน เปาอยู่กับตุ๋ยๆเปาก็กินข้าวเอาอ้ำลูก
อ้าว
รูดเอาลูกรูดเอา
เวลาเอาไป
ไปลูก <laughs> ป้าเปาอยู่กับตุ๋ยป้าเปาก็กินข้าวนี่หว่าเนาะ ป้าเปาไม่ได้กินขี้ใช่หน่อยเนาะลูกเนาะอยู่กับตุ๋ยๆเนาะ
อยู่ตัวเองเนี่ย
เออ
แม่
เดี๋ยวก็ถ่ายให้จบก่อนเขาดู นะลูกนะ ป้าเปาก็กินข้าวเหมือนกันเนาะตุ๋ยๆก็ไม่ได้เอาขี้ป้อนซะหน่อยเนาะอยู่กับตุ๋ยๆเนาะลูกเนาะ
ก็ให้เขาได้ค่ะ
เปาเปาก็เป็นหลานเป็นเหลนตุ๋ยๆแท้ๆเนาะ ใครจะไม่ดูแลเปาเปาแล้วลูกเนาะ
ไข่จิ้ม
คำใหญ่ลูก
คำเล็ก
เอาเล็กๆนะอ่ะ เงยขึ้นเดี๋ยวตุ๋ยๆเอาขึ้นไปให้
พอพูดเลย
รูดช้อน ที่ไม่ต้องก้มเอานะตุ๋ยๆจะยกมาอย่างนี้นี่ถ่ายชัด เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
เอ
อแอบแอบเลย
มันว่ามันลำบากก้มกินข้าว
ไม่เราจะไม่ต้องก้มกินข้าวมันจะลำบาก เขายิ่งห่วงอนาคตมัน <laughs> ห่วงอนาคตมัน ไม่อยากจะบรรยายอะไรมากมาย อะไรไม่รู้
จิ้มจิ้ม
ถ่ายคลิปดีกว่า โอ้ยเลียเลยเดี๋ยวลูกแซ่บไหม เอาลูกเอาลูกลูก อือหือ เปล่าให้ตุยตุยป้อนเนาะ คิดกำลังทำกับข้าวอีกเนาะ เปาอยู่กับตุยตุย ใครป้อนเปาก็กินหมดแหละ เปาคนฉลาด
โนอยู่
ใครๆก็รักดีนะมีแต่คนรักเปาเปาก็โชคดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
จบครับ
ตุยซีมด้วยนะหนึ่งคำ
เห็นไหมที่ตุยกิน
จับจะแต่เลยกะ
ที่ตุยกินกระเป๋าเลย
อ้าวอิ่มแล้วนอนเลย
นอนกินเหมือนงูเลย
นอนกินเหมือนงูเลยลูก
นั่นนะนั่นนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นมันจะสำลักลูกมันจะสำลักลูก
มามา
นี่คำนี้มีแต่ไข่ ล้วนๆโอ
อึ๊บ พอ
้ เยี่ยม ตุยจะมือนี้แหละตุยไม่ถนัด แต่เปาต้องอยู่ข้างนี้ ยาวแล้วก็เอาลูกมากินข้าวอย่านอนกินเหมือนงู
มัน
หนึ่งสองสาม กินข้าวเสร็จจะได้กินของหวานตามด้วยไอศครีมแซ่บๆ ช็อกโกแลตซื้อมา <laughs> ให้จากบิ๊กซี มาลูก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  มาลูกอ่ะอ้ำอีกละ อ้ำเด้อ นานคิดว่าข้าวกินเด้อ ไอ้ลูกลูก ไปกินหมดไป
อยากกินเนาะ อยากกินน้ำเปล่า
ข้าวไว้ติ๊บก่อนวะ
บ่มันบ่หลายเด้อบ่อิ่มเด้อ
เห็นอยู่นี่ไงตุยถ่ายอยู่เนี่ย อย่าทืบลูกอย่าทืบอย่าทืบเท้าจะเจ็บอย่าทืบอย่าทืบแรงไป แรงไปแล้วเบาๆเบาๆเห็นไหมอ่อน
โอ้ยหอน ขวดอ้าวเราคือ
มาได้เวลาอ้ำแล้วหนึ่งคำโตๆเอาลูกมาเดี๋ยวมันจะหยดลูกแล้ว ไม่ล่ะ
เก่งนะเนี่ยใกล้แล้ว
อัน <laughs> แกงอะไร เอาเดี๋ยวอ้ำใหญ่อ้ำใหญ่ เก่งมาก เก่งจีจีเลย
มันลึกอะ สองคำแล้ว
เราบอกฝากมาใส่แบบนี้
สองคำสองคำ
เปาเป็นเด็กดี
สองคำแล้ว
มันคือ
ฮะ
สองคำแล้ว
บอกฝากมาใส่อะ
สองคำ
นี่ก็
ฝากเอามาใส่
สองคำ สองคำแบบนึง
ไอ้อะไรเอาให้ไอ้ไว้เอาให้ ไอ้น้าเป็ดเอาให้ไอ้ไว้
ไว้ใส่
ไว้กูเห็นข้อมูลดูเทศบาลไป กูเช็คข้อมูลสแกนนิ้วผู้ใดมาประมาณน่ะ
น่ารักกันตุยมือหน้า
อะไรลูก กดละ
โอ๊ย น่ารักกันปุยมืออ่ะ